สู้กันแทบตาย สุดท้ายก็มาผสมพันธุ์กัน <laughs> ยอมรับว่าซื่อเกินไป ใจจึงช้ำบ่อยๆ ก่อนตายฉันคงช้ำไปถึงร้อย อกหักซ้ำบ่อยๆ อกหักซ้ำบ่อยๆแหมงานนี้ต้องเสรี รุ่งสว่างกันเลยแหละ พี่น้องเสื้อแดงเอ้ย พี่น้องพันธมิตรเอ้ย พี่น้องกกปสเอ้ย พี่น้องนปชเอ้ย สามกีบก็มา ป้าสลิม สู้สู้ พวกเรามันไพร่ <laughs> พวกเรามันไพร่สุดท้ายพวกเขาก็ไป เป็นอมาตย์ เผาไปเลยพี่น้องเผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง เป็นยังไงล่ะครับ ตอนนี้ ผสมพันธุ์ข้ามขั้วกันเรียบร้อย อารมณ์ความรู้สึกของประชาชนคนในชาติเนี่ยผมว่าหลายคนตอนนี้ก็คงจะไม่แตกต่างกันหรอก มันเหมือนโดนหลอกเนาะ <laughs> อกหักซ้ำบ่อยๆอย่าปล่อยให้ทรมาน ไม่ว่ากันเนาะ ถ้าหากว่าประเทศชาติมันมีความจำเป็นมันตั้งรัฐบาลไม่ได้ มันต้องก้าวข้ามความขัดแย้งดังที่ท่านได้โฆษณาประชาสัมพันธ์ ผมคิดว่าประชาชนเขาก็คงไม่ว่าอะไรหรอก ประชาชนไม่ว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวา ผมคิดว่าในหัวใจของคนทุกคนเนี่ย ล้วนแล้วแต่รักชาติบ้านเมืองด้วยกันทั้งสิ้น รักชาติบ้านเมืองด้วยความจริงใจ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพียงแต่ความคิดมันไม่ตรงกันเท่านั้นเอง แต่เรื่องรักชาติบ้านเมืองเนี่ยไม่ว่าแดงไม่ว่าเหลืองนปช อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย ประชาชน รักชาติบ้านเมือง ด้วยความจริงใจ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่ถามว่า ท่านผู้ทรงเกียรติในสภาทั้งหลายแหล่นี่แหละ ว่าท่านจะจริงใจ กับชาติบ้านเมืองเหมือนที่ประชาชนเขาจริงใจหรือเปล่า ประชาชนกำลังรอท่านกำลังดูท่านอยู่นะครับ นี่แว่วๆมาว่า นโยบายเร่งด่วนก็จะแก้รัฐธรรมนูญแล้ว จะแก้แบบไหนจะแก้ยังไงแก้ให้ประชาชนอยู่ดีมีดี จริงหรือเปล่า เงินหมื่นล้านที่จะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย เอาไปทำอย่างอื่นก่อนดีไหม ไอ้ที่รีบเร่งจะแก้รัฐธรรมนูญกันนี่แว่วๆมาเนี่ย เพราะอะไร เพื่อให้กลับบ้านเท่ๆอย่างเดียวกระนั้นหรือแก้ ให้มันดีแบบไหน <laughs> คอร์รัปชันไม่มีวันหมดอายุนี่แก้ได้ไหม โกงแล้ว โทษหนักถึงประหารชีวิตนี่ แก้ด้วยไหม แก้แบบไหนแก้ยังไง รอฟังดูนะครับ เราก็ประชาชนเนาะ ก็คงจะไม่มีอะไร ดีไปกว่านี้ มีเพลงเพลงหนึ่งครับอยากจะมอบให้กับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ฉันคือประชาชนแน่ มันถูกกับสถานการณ์บ้านเมือง ช่วงนี้จริงๆเลยครับเพลงนี้เนี่ย ทองกราน ธานาแต่งไว้ เห็นว่าพูดนามสกุลแกถูกหรือเปล่า รู้แต่ว่าทองกรานเป็นผู้แต่งและก็ศิลปินแห่งชาติครับลุงหงาคาราวานเป็นผู้ร้อง วันนี้คงเดชธงชัยผู้ชายมีฝันขอร้องแทน ใจพี่น้องประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่านะครับทุกสีเสื้อ เพราะว่า ท้ายสุดแล้วเราก็คือเบี้ยนั่นแหละ ฉันคือประชาชนต้องอดทนได้ทุกอย่าง แม้ปัญหามันคับคั่งประเดประดังอยู่ในใจ ฉันคือประชาชนต้องห้อยโหนทุกวันวี่ รถเมล์มันล้นปรีร้อนสิ้นดีก็ต้องทน ฉันคือประชาชนผู้ดิ้นรนทุกเช้าค่ำ เหงื่อใครมันไหลช่ำหน้าก็ดำตัวก็เหนียว ฉันคือประชาชนที่ผอมโซเหมือนสังยา อยู่ตามทุ่งตามป่าไร้ราคาขาบควรมอง สุดท้าย เราก็คือเบี้ยให้เขาเดินเนาะ ไม่ว่าเหลืองไม่ว่าแดง ทั้งหลายแหล่ รักชาติรักบ้านเมืองรักด้วยความบริสุทธิ์ใจและจริงใจ ส่วนนักการเมือง เขาจะรักจริงเหมือนเราไหมหรือเป็นแค่วาทกรรมและลมปากที่มาหลอกลวงเรา ปั่นให้เราสู้กัน ฉันคือประชาชนไม่ใช่คนที่มีเกียรติ ไปไหนต้องละเลียดค่อยๆเหยียดค่อยๆเงย ฉันคือประชาชนไม่เหมือนคนที่ยิ่งใหญ่ ไปไหนคนก็ไหว้เอามือไขว้ วางขา ฉันคือประชาชนไม่ใช่คนมีอำนาจ ไม่เคยคิดไม่เคยคาดจะผูกขาดประเทศไทย เป็นไพร่พลประชาชนก็คือเบี้ย แล้วก็โดนเขี่ยแบบลิ้วล้อในหนังจีน เป็นไพร่พลประชาชนก็คือเบี้ย แล้วก็โดนเขี่ยแบบลิ้วล้อในหนังจีน ท้ายสุดประชาชนก็คือเบี้ย แล้วก็โดนเขี่ย แบบลิ้วล้อ ในหนังจีน สู้กันมาแทบตายสุดท้ายก็มาผสมพันธุ์กัน <laughs> นะครับ ฝากไว้ด้วยครับพี่น้อง ยาสีฟันสมุนไพรสกัดตราสวัสดีของดีแห่งภูมิปัญญาไทยไฮโซโลไพรคุณภาพขั้นเทพ นะครับ200 กรัมนี่เกือบเท่าแขนนะครับใช้คนเดียว 7-8 เดือน ส่งถึงที่ไม่มีบวกเพิ่มนะครับของเขาดีจริงๆครับเป็นกำลังใจให้กับประชาชนทุกคนครับสู้สู้ สวัสดีครับ ยาสีฟันสมุนไพรสกัดตราสวัสดีของดีแห่งภูมิปัญญาไทยสั่งซื้อได้ทางออนไลน์และรับสมัครตัวแทนจำหน่าย เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดตราสวัสดีสูตรหนึ่งสำหรับคุณสุภาพสตรีสูตร2สำหรับท่านชาย สูตร3ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยสนใจสั่งซื้อได้ทางออนไลน์และรับสมัครตัวแทนจำหน่าย